สวัสดีค่ะคุณผู้ชม Make MYDIEW วันนี้จะ reaction ตามคำแนะนำอีกแล้วเธอ ซึ่ง MV ที่จะมา reaction วันนี้มีถึงสาม MV เธอก็จะประกอบไปด้วย MIRAE ATEEZ แล้วก็ DKB เธอ แล้วเดี๋ยวเราจะไปเริ่มกับวง MIRAE ก่อนละกัน ซึ่งก็มีน้องคนนึงมาคอมเมนต์ขอให้เรา reaction วง MIRAE
จะบอกว่าวง MIRAE เนี่ยประมาณสองอาทิตย์หรือสามอาทิตย์ก่อนได้มั้งเป็นวันพุธซึ่งวันพุธวันนั้นเป็นวันที่เราติดภารกิจอันใหญ่หลวงมากเราก็เลยไม่สามารถ reaction ได้แต่แอบดูไปแล้วเธอก็คือแบบด้วยความอยากดูเพราะว่ามีน้องดงพโยหนึ่งคนที่มาจากรายการ Produce X แล้วก็มาจากวง เอ็กซ์ วัน ด้วยซึ่งเราก็ได้แอบดูทั้งเวอร์ชัน stage แล้วก็เวอร์ชัน MV เป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่เมื่อน้องขอมาเราก็จะ reaction ให้ดูอย่างแน่นอนเธอแต่ก่อนจะไปดู reaction เราจะบอกก่อนว่าวง MIRAE เนี่ยก็มาจากค่าย ดี เอส พี พูดถึงค่าย ดี เอส พี เนี่ยเราก็จะนึกถึงวงเกิร์ลกรุ๊ปชื่อดังอีกวงหนึ่งก็คือวง KARA แล้วก็จะมีวงเกิร์ลกรุ๊ปที่เพลงติดหูอย่าง Rainbow หรือจะมีรุ่นพี่อย่าง เอส เอช ไฟว์ โอ วัน หรือว่าวงเกิร์ลกรุ๊ปต่างๆอย่างเช่น April ซึ่งทั้งสี่วงเนี่ยก็เป็นวงที่แบบว่าเราได้ฟังเพลงอยู่แล้ว
และวง MIRAE เนี่ยก็ถือเป็นบอยแบนด์ที่เพิ่งเดบิวต์ของค่ายหลังจากที่ค่ายเนี่ยไม่ได้เดบิวต์บอยแบนด์มานานมากแล้ว
ถ้าในความรู้สึกเราเท่าที่จะจำได้บอยแบนด์ล่าสุดของค่ายน่าจะเป็นวง เอ แจ็ค นะเพราะว่าเป็นวง เอ แจ็ค ก็เป็นบอยแบนด์ของค่ายที่รู้สึกว่าตอนเพลงเริ่มต้นกับเพลง One for You เป็นเพลงที่แบบอุ้ยตีหัวเข้าบ้านมากอุ้ยชอบแบบว่าชอบคอนเซ็ปต์บ้างที่มีความอลังการมีความแบบว่าปล่อยพลังใส่กันอะไรอย่างเงี้ย
เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราก็จะมารี reaction กับวง MIRAE อีกครั้งหนึ่งเธอมาดูดีกว่าค่ะ แล้วขอบอกก่อนเลยนะว่าตอนนี้เราจำชื่อน้องๆไม่ได้เลยเธอจำได้แค่นงพโยคนเดียว แต่จะบอกว่า MV อ่ะมีความรู้สึกเหมือนเป็นภาคต่อของวง April ไหมมันจะมีอวกงอวกาศเหมือนประมาณแบบจักรวาลเดียวกันเลยประมาณแบบเนี้ย เดี๋ยวนี้บอยแบนด์หลังๆมาจะมี feel MV จะมีความตระการตาแบบมีการเล่นแบบว่าอวกาศอวกาศมากขึ้น จะบอกว่าเป็นเพลงที่ตอนเปิดมาเขาเรียกว่า ท่อนฮุกท่อนฮุกอย่างเงี้ย ดูจับต้องได้ง่ายเข้าถึงง่ายฟังไม่ยากเพลงนี้ รู้สึกว่าท่อนแรปท่าเต้นเลยมีความลงตัวมาก ดูดิ ดู MV แบบ กราฟิกแบบว่า ซี จี ตะการตาหุ่นยนต์อะไรอย่างเงี้ย ชอบที่ MV มีผสมผสานของตัวอักษรเกาหลีอ่ะที่เป็นแบบ ภาพวาดพู่กันอะไรอย่างเงี้ยชอบนะ จะมีน้องคนผมน้ำตาลกับคนที่คนผมแบบ ทองทองคนนี้ที่รู้สึกว่าต้องตาเรามากแต่เรายังเรายังจำชื่อน้องไม่ได้ถ้าใครแนะนำได้ก็สามารถแนะนำหรือว่าอยากจะขายความสามารถของน้องแต่ละคนในวงนี้ก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างให้เราฟังได้เลยนะเธอเราจะไปตามอ่านแน่นอน ชอบท่าเต้นมันมีความหนักแน่นมาก เท่มาก รู้สึกว่าเพลงนี้มีความลงตัวจริงๆนะตั้งแต่ท่อนเปิดท่อนฮุกอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่ามันเข้าถึงได้ง่ายจริงอ่ะมันจะแบบไม่หนักจนเกินไปแล้วก็ไม่เบาจนเกินไปมีความรู้สึกว่าเราฟังแล้วอ่ะมีความสุขกับเพลงด้วยอ่ะแล้วท่าเต้นทุกคนคือแบบ อิมแพกอ่ะ ดูแบบมีความใส่ความเป็นแบบว่าคอมพิวเตอร์อ่ะออกออกแนวแบบ robot robot เข้ามาอะไรอย่างเงี้ย คือคอนเซปต์อะเราคิดถึงหนังประมาณแบบว่าเหมือนหาจุดเชื่อมโยงบางอย่างตามหา character ของแต่ละคนเลยวันนี้นี่คิดไปเองนะตอนดู MV เรามีความรู้สึกอย่างจริงๆ อืม น้องผมดำนี่ก็น่ารักนะดีๆ ชอบท่าเนี้ยซีนเมื่อกี้คือแบบสวยอะจัดเรียง layout ได้แบบจัดการการยืนได้ดีมากตำแหน่งการยืน เท่มาก แล้วก็จบแล้วกับเพลง KILLA ของวง MIRAE บอกเลยว่าเป็นการสมความรอคอยมากเพราะว่าหลายๆคนก็รอน้องดงพโยเนี่ยเมื่อไหร่น้องจะได้เดบิวต์สักทีหลังจากวง เอ็กซ์ วัน ได้เกิดการพักกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยคนก็รอการรอคอยของน้องดงพโยเพราะว่าแต่ละสมาชิกจากวง เอ็กซ์ วัน ก็ได้มีการเดบิวต์แบบเป็นวงใหม่มาไม่ว่าจะเป็นวงเบหนึ่งเจ็ดสามของน้องฮันกอนหรือน้องโดยอนหรือว่าวงนิปปิ้งของน้องจุนโฮอย่างเงี้ยหรือว่าโซโล่เดี่ยวของวูซอกอึนซังแล้วก็จึงยอนอย่างเงี้ยแล้วก็ได้เห็นมาแล้วอะไรเงี้ยทุกคนก็เลยรอการเดบิวต์ของน้องดงพโยซึ่งพอวง MIRAE ของน้องดงพโยได้เดบิวต์ขึ้นมาก็คือคุ้มค่าแต่การรอคอยมากงั้นเดี๋ยวเราไปต่อกับวงที่สองที่เราจะ reaction กันเถอะก็คือวงนี้เลยเธอ DKB ซึ่งมีน้องมาคอมเมนต์ด้านล่างนั่นแหละบอกว่า DKB เพลงเพราะมาก เพลงใหม่เพราะมากก็เพลง All In ซึ่งจะบอกวงนี้เป็นวงที่เราไม่เคยตามเลย ไม่เคยฟังเพลงของวงนี้เลย คลิปนี้ก็ถือเป็นคลิปแรกของวง DKB เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามา reaction กับวง DKB ดีกว่า มาดูดีกว่าว่าจะมีน้องคนไหนในวงนี้จะโดนตกหรือเปล่า แล้วว่าเพลงนี้จะโดนเข้ามาอยู่ในใจเราหรือเปล่า งั้นเดี๋ยวเรามาฟังกับเพลง All In ของ DKB ดีกว่าเธอด้วยดีกว่าค่ะ อืม เปิดมาก็มีความน่าสนใจนะเนี่ย โอ้ ท่อนเปิดทำนองเปิดก็น่าสนใจ โอ้โห แต่ละคนคือลุคเท่มากใส่ชุดหนัง โอ้โอ้โอ้อืม คนคนนี้หน้าหวานมาก ดีดีดี ชอบทำนองที่เป็นแบบบรรเลงเนี้ยประกอบรู้สึกแบบ มันเข้าไปในหัวบอกไม่ถูก อืม ใช้ได้นะท่อนนี้ ฮุกดีอยู่ เออ คุณพี่ใส่ชุดซีทูตกใจเบาๆเนี่ย โอ้ผมแดงเท่มาก แรปดีแรปดี โอ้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  คนนี้หน้าหวานจริงๆเธอ ผมป่าดแล้วหวานมาก โอ้ โอ้ my god ซีทรูซีใจเวอร์ จะบอกว่าฟังครั้งแรกก็คือ บอกว่าทำทำนองท่อนฮุกตามได้แล้วอะ ชอบฮุกอะฮุกดี แต่ท่อนหลังจากฮุกนี่คือก็ดีมาก ตอนนี้คือแบบหลอนหน้าน้องคนนี้มากอะหวานมากโห ท่อนฮุกหลอนหูอ่ะดี ดีดีดี โอ้ ทุกคนแล้วก็จบแล้วกับเพลงวง DKB จะบอกว่าเออทำนองดนตรีต่างๆนี่คือความรู้สึกส่วนตัวว่าทำนองดนตรีต่างๆอ่ะมันคุ้นหูมันมันมันมีความรู้สึกว่ามันเข้าปากฟังครั้งแรกคือเข้าปากหาทำนองเพลงตามท่อนฮุกได้เลยประมาณเนี้ยคือรู้สึกว่าดนตรีมันเหมือนมันเหมือนเพลงอะไรสักเพลงหนึ่งหรือว่าอะไรหรืออะไรสักอย่างหนึ่งอะรู้สึกว่ามันมีความหลอนหูมันมีความเข้าหูแล้วท่อนฮุกทำได้ดีแล้วหน้าตาน้องๆแต่ละคนอะด้วยความที่เรายังไม่รู้จักชื่อ member สักคนหนึ่งเลยใช่ไหมแต่พอเห็นหน้าน้องๆแต่ละคนรู้สึกว่าหน้าตาแต่ละคนน่ะมีเอกลักษณ์
คือจะบอกแต่ละคนมีเอกลักษณ์ประจำตัวตัวเองอะในในความรู้สึกของเรานะแต่ด้วยความที่เราอะยังไม่รู้จักน้องๆคนไหนสักคนหนึ่งเลยแต่มีคนหนึ่งที่ต้องตาเรามากๆเลยนะคือน้องคนที่ทำผมคล้ายๆผมบ๊อบคือผมบ๊อบแล้วเทไปด้านหน้าข้างนึงอะคนนั้นเห็นหน้าบ่อยแล้วคือหน้าดูแบบหวานก็ได้เท่ก็ได้เธอ feel นายแบบมากถ้าใครรู้ชื่อน้องคนไหนก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างบอกเลยนะเธอหรือว่าใครอยากจะขายของขายวงนี้ว่า DKB มีสมาชิกกี่คนแต่ละคนแบบว่ามีเอกลักษณ์ยังไงอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแต่ละคนมีใครบ้างก็สามารถคอมเมนต์ขายของได้เหมือนกันเธอเพราะว่าเพลงแรก All In ที่เราเพิ่งฟังเพลงแรกเนี้ยฟังปุ๊บก็คือหลอนหูเดี๋ยวจะไปตามเก็บตามฟังเพลงอื่นแล้วเดี๋ยวไปตามดูเวอร์ชัน stage ของน้องๆด้วยเธอเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาต่อกับวงที่สามที่เรา reaction คือวงนี้เธอวง ATEEZ จะบอกว่าวง ATEEZ เป็นอีกวงหนึ่งที่เราได้ยินชื่อมานานแล้วแต่ยังไม่เคยได้ฟังเพลงของ ATEEZ สักทีหนึ่งเลยจนมีรุ่นน้องที่รู้จักกันเนี่ยแหละบอกว่าเฮ้ยพี่หนูอยากให้พี่ reaction วงนี้วง ATEEZ จะบอกว่าแต่ละคนหน้าตาหล่อมากเท่มาก
ซึ่งรุ่นน้องฉันก็ได้ขายมาสองคนคือซายกับซองฮวาซึ่งพอเห็นหน้าสองคนนี้ปุ๊บ
เฮ้ยฉันเคยเห็นในหน้าไทม์ไลน์ทวิตเตอร์เคยมีคนมาอวยความหล่อเหลาของสองคนนี้บ่อยๆในหน้าไทม์ไลน์ฉันอะไรอย่างเงี้ยฉันก็อ๋อเป็นสมาชิกของ ATEEZ นี่เอง
เรา reaction วง ATEEZ กับเพลง I'm the One ดีกว่าเธอดูสิว่าจะโดนตกแบบที่น้องโดนตกไหมเธอเพราะฉะนั้นมาดูดีกว่าค่ะ โอ้โอ้ยโลโก้เก๋ ดูแบบอย่างเงี้ยโอ้ แล้วก็จะบอกว่ายังไม่รู้จัก member คนไหนนอกจากสองคนที่น้องขายมาข้างต้นนะ โอ้ คนนี้ใช่ไหมซองวา เท่อะ ชอบ feel โตๆอย่างเงี้ย เป็นอีกอารมณ์หนึ่งเลยอะที่แบบมีความเป็นผู้ใหญ่อะ โอ้ หล่อจริงหล่อจริง โห เท่อะ โอ้ my god โอ้ยหล่อมาก วงนี้จะมีความเท่มากกว่าสองวงแรกที่เราได้ reaction เมื่อกี้เลยไหมอ่ะ อันนี้จะมีความเป็นผู้ใหญ่เลยอ่ะ เออ โอ้ คนนี้ก็หล่อ โอ้ยตายหุบยิ้มก่อนหุบยิ้มก่อน <laughs> เห็นเงือกหมดแล้วอ่ะ เท่อะ อันนี้จะมีความเป็นเท่แบบ feel แบบผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยโอ้ ในแบบในแบบจริง โอ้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  โอ้โอ้ เออเพลงอ่อนหู แต่ว่าสองคนที่น้องฉันแนะนำมาคือแบบหล่อจริงเธอ ส่วนมีคนผมดำอีกคนนึงที่รู้สึกว่าต้องตาเราอ่ะเดี๋ยวจะชี้ให้ดู หล่อหล่อ เนี่ยคนเนี้ยคนผมดำสั้นๆน่ะเธอชื่ออะไรอะหล่อมาก เนี่ยใส่ชุดดำด้วยน่ะ ชอบอะเพลงเท่ เอาจริงว่าซองวาหล่อจริงเท่จริง ฟานก็หล่อโชว์ซิกแพคแบบตกใจมากดีดีดี โอ้ชุดหนังแดง เนี่ยคนเนี้ยชื่ออะไรหล่อเท่มาก โอ้ my god เท่เท่ ฮุกก็ดีด้วยอ่ะแรปก็ดีอ่ะ โอ้โอ้ดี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 
ทุกคนแล้วก็จบแล้วการ reaction ของ ATEEZ บอกเลยว่าเอ้ยชอบเพลงนะ รู้สึกว่าเพลงท่อนฮุกท่อนแรปเลยมีความน่าสนใจและคือติดหูเหมือนกันเธอ รู้สึกว่า เออ ตามที่น้องถ่ายมาจริงๆคือหล่อจริงๆหล่อมี feel แบบนายแบบเท่แบบโตๆอ่ะ ซึ่งจะบอกว่าแนวนี้ฉันก็ชอบเหมือนกันไม่ใช่จะชอบแบบตอนเด็กๆนะ แบบผู้ใหญ่ผู้ใหญ่โตอย่างนี้ก็ชอบกันเธอหล่อหล่อหล่อจริงๆ จะมีคนหนึ่งใน MV ที่ผมดำๆสั้นๆหน่อยอ่ะ คนนั้นชื่ออะไรอ่ะแบบเห็นแล้วแบบต้องตาต้องใจมากเอ้ยวงนี้งานดีจริงเธอ ถ้าใครอยากขายของวง ATEEZ สามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยเธอ จะไปตามเก็บตามอ่านแน่นอน พอคิดว่าหลังจากดู MV เพลงนี้เสร็จปุ๊บอ่ะ ก็คงจะไปตามดู stage น้องๆเช่นกันเธอโอ้ยเพลงมีความน่าสนใจแต่ว่าทั้งสามวงที่เรา reaction วันนี้มาไม่ว่าจะเป็น MIRAE DKB หรือ ATEEZ อย่างเงี้ยเธอสไตล์เพลงมีความรู้สึกเท่อะ
MIRAE ก็เริ่มต้นด้วยความเท่แบบเด็กๆก่อน เท่แบบวัยรุ่นเลยประมาณแบบเนี้ยอย่างวง DKB อย่างเงี้ยก็จะมีความเท่ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวเรื่องพวกด้วยความที่ท่อนฮุกอ่ะมันหลอนหูอ่ะเป็น feeling ฟังเพลงที่แปลกเหมือนกันสำหรับเรานะคือ ฟังปุ๊บรู้สึกว่าเหมือนเราเคยได้ยินเพลงนี้มาก่อนแต่ครั้งที่เราเพิ่งฟังเพลงนี้เป็นครั้งแรกส่วนวง ATEEZ ก็ตามที่เราบอกเลยคือ มีความหล่อเท่หนักแน่นแล้วก็คือเต้นไฟลุกแบบเฮ้ยเธอดีจริงๆ หล่อครบเครื่องหล่อครบสูตรจะบอกว่าทั้งสามวงที่ reaction ก็คือไม่ผิดหวังเลยเธอ
แนะนำทุกคนลองไป search ดู MV ย้อนหลังได้ ไม่ว่าจะเป็นวง MIRAE DKB และ ATEEZ รับรองว่าเธอจะชื่นชอบเหมือนฉันเพราะขนาดฉันฟังรอบแรกเนี่ย ฉันยังชอบเลยเธอ เพราะฉะนั้นฝากน้องๆทั้งสามวงนะเธอ แล้วก็ขอบคุณทุกคนมากค่ะที่ตามคลิปเรา แล้วก็คลิปหน้าจะ reaction วงไหนเลยติดตามนะเธอสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากค่ะที่ค่ะบ๊ายบายค่ะ
다 줄꺼야 baby in my heart.